อยากได้โยรุ แต่ไม่มี Robux ใช่ไหม งั้นต้องนี่เลย Cougar Store ร้านกด game pass Blox fruit กดผลปีศาจ Blox fruit กด game pass King Legacy กดผลปีศาจ King Legacy กด game pass Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ทางร้านเลย Cougar Store Owl shop บริการรับฟาร์ม Blox fruit บริการรับฟาร์ม Anime Fighter บริการรับฟาร์ม King Legacy บริการรับฟาร์มโรกูน และบริการรับฟาร์มพีสวาแถมยังมีบริการขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลถาวรใน map Blox fruit บริการกด game pass map Anime Fighter บริการกดผลถาวร map King Legacy บริการกด game pass map King Legacy บริการกด game pass map Blox fruit บริการกดเพจ map All Star ถ้าใครสนใจติดต่อทางร้านเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะทุกคน การประจนภัยยังต้องไปต่อ วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox fruit อี พี นี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นน้องบอมบี้นั้นก็แปลงร่างเป็นพระแต่กลับดีๆ หัวมันกลับติดเฉยแล้วก็ออกมาเป็นเหมือนเดิม แล้วเราก็จะต้องมุ่งหน้าไป เพื่อที่เรานั้นอยากจะไปทำ quest ดาบ enma เพื่อเรานั้นจะได้ปลดล็อกดาบ enma สักที ไม่ได้ปลดล็อกตั้งนานเลย แถมไม่ได้ไปคุยกับไอ้หูขาวมาตั้งนานเลย เราต้องไปซะหน่อยแล้ว เพื่อไปรับภารกิจ ไปกันเลย ซึ่งน้องมัมมี่นั้นก็เดินทางมาอยู่สักพัก ไม่ได้สัมผัสผลพระมาตั้งนาน คิดถึงจังเลยเจ้าผลพระ แต่น้องมัมมี่ก็คงมีไม่ถาวรหรอกนะ แต่ก็ช่างมันไปเถอะ และถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมัมมี่กันด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้น้องมัมมี่นั้นทำคลิปต่อต่อไปกันด้วยนะทุกคน แล้วก็ต่อมาเลย น้องมัมมี่นั้นก็มาที่ปราสาทบน อ่า เขาเรียกว่าอะไร ปราสาทบนทะเล เออ แล้วพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ เรานั้นก็รีบวิ่งเลย ที่จะไปคุยกับไอ้หูขาว แต่คุยไปคุยมา ดูซิมันจะมี quest ให้ไหม แต่สุดท้ายมันก็ไม่มี quest อะไรให้เรา และน้องบอบบี้ก็เพิ่งสังเกตว่าเรามีหมวกสีขาวๆ แล้วก็ข้างหลังสีเอ่อม่วงๆ มัน มันเป็นหมวกอะไรเนี่ย และในที่สุดเรานั้นมันมาอยู่กับเนิร์สสักที ก็ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน เขาก็บอกว่าจะเพิ่ม สิบสองจุดห้า damage ในซอสกับกัน แล้วก็ สิบสองจุดห้า cooldown ถือว่าดีใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่สุดท้ายน้องมัมมี่ก็คงจะไม่ใช้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ก็ช่างมันไปเถอะ แล้วเรานั้นก็กลับมา ไปดูกันดีกว่า ว่าตอนนี้มันจะมี quest ให้เรารับหรือไม่ คุยกันเลย แต่ก่อนอื่นก็มาดู เราฆ่าไปตั้งสามตัวแล้ว คุยอีกที มันก็ยังไม่มีอะไรให้เราเลย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคาราเต้มนุษย์เงือก วี หนึ่ง เหมือนเดิม เพราะตอนนี้เรานั้นอยากจะทำคาราเต้มนุษย์เงือก วี สอง มากเลย แต่ว่าเงินเราก็คงไม่ถึง เพราะเพิ่งที่จะไปทำบางอย่างมา ก็คือทำฮาคิสังเกต ขั้นสองที่สามารถมองทะลุสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็รีบมารับ quest เพื่อที่จะทำ quest ไปด้วย แล้วก็ฟาร์มไปด้วยเลย เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่ก่อนอื่น เรานะก็หยุดชะงักไปสักก่อน เพราะเรานั้นจะไปคุยกับไอหัวขาวสักที อยากรู้ว่าตอนนี้หัวขาวมันจะมี quest อะไรให้เราหรือเปล่า ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไป วิ่งเสร็จปุ๊บเราก็รีบมุ่งหน้าไปหาหัวขาวทันที แต่เหมือนว่ามันจะไม่เปลี่ยนชุดบ้างเลย น้องมัมมี่นั้นเปลี่ยนชุดผัดไปใส่วันมา ก็คุยกับมันซะหน่อย แต่อยู่ดีๆเมาส์มันเป็นอะไรไม่รู้ มันไม่ให้เรามองเลยอะไอ้เมาส์เวน มันเกิดอะไรขึ้น แต่ด้วยความที่เราไม่รู้นะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เลยตัดมาอีกทีเลย ในที่สุดเราก็ได้แล้ว เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ยักษ์ หรือเกาะต้นไม้ยักษ์นั่นเอง ซึ่งด้วยความฉลาด สองร้อย ไอ คิว ของน้องบอมบี้ เรานั้นก็จะต้องไปเกาะไฮด้าก่อน เพราะว่าเกาะไฮด้ามันอยู่ใกล้เกาะต้นไม้ยักษ์มากที่สุดแล้ว เพราะมันวาร์ปได้ยังไงล่ะ เพื่อที่จะไปเกาะไฮดรา เราก็เลยรีบที่จะบินไปเลย แต่ก่อนอื่นก็ต้องหาทิศทางว่าเป็นมุมนี้ หรือว่ามุมนู้น หรือว่ามุมนั้น โอเคงั้นหาเลย ซึ่งต้นไม้ยักษ์มันหาง่ายมาก แต่ตอนนั้นน้องบอมมี่ก็คงจะมองไม่เห็น และในที่สุดเราก็เจอเป็นที่เรียบร้อย รีบบินไปแล้ว มันก็ไม่เชิงบินไปนะทุกคน มันก็เหมือนเป็นการกระโดดนั่นแหละ และน้องบอมบี้นั้นก็กระโดดบินไป จนกว่าจะถึงเลย แต่มันชอบวับกับแบบนี้อีกแล้ว รู้สึกเบื่อมาก แต่ก็ช่างมันไปเถอะ อย่างน้อยมีก็ดีแล้ว แล้วก็รีบไปเลย พอมาถึงปุ๊บ เราก็ได้เปิดดูฮาคิสังเกตและก็เจอเลย ถึงแม้จะไม่ได้เปิดนะนะ แต่ก็รู้ว่าใช่ไอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ หรือไม่ก็บอทตัวนี้แน่นอน แล้วก็รีบที่จะมาฆ่ามันเลย แถมไอตัวนี้มันยังใช้ผลแมกมาด้วย ดีนะที่ตอนนี้เรามีผลพระ ถ้ามีก็ต้องรีบใช้ ใช้ให้มันคุ้มค่าไปเลย ก่อนที่เรานั้นจะไปทำผลทรายตื่น โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ข้างบ้านมันเสียงดังมากเลย แล้วเราก็ได้อะไรมาไม่รู้ มันเขียนว่า Hunter Cape Black น่าจะเป็นผ้าคลุมกาลเวลา เอ้ยไม่ใช่ และเราก็เจอกล้วยอีกด้วย กล้วยของไอแซคนิวตัน เราจะเรียกมันแบบนี้ละกัน แล้วก็ตัดมาอีกที แล้วนั่นเปลี่ยนเป็นชุดไซตามะแล้ว ความจริงก็เปลี่ยนตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมกาลเวลา เราจะเรียกมันแบบนี้ละกัน สีดำซะด้วย เหมือนมันจะเพิ่มความวิ่งเร็วให้เรานะเนี่ย ดูแล้วมันวิ่งเร็วขึ้นมากเลยนะทุกคน แล้วเราก็เลยวิ่งมา กลับไปที่แมนชั่นเพื่อที่จะไปฟาร์มต่อ แต่ก่อนอื่นก็ไปคุยกับไอ้เนิร์ดซะก่อน เด็กเนิร์ด เขาก็บอกว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพการวิ่งเร็วขึ้น และก็เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ในการตีด้วยมือและก็ดาบนะ แล้วก็มาคุยอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า ไอ้หนู เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้หูขาวอ่ะ เขาบอกว่ามันอยู่ที่ต้นไม้ มันก็ไม่ใช่ต้นไม้หรอก มันก็คือ floating turtle หรือว่าเกาะเต่านั่นเอง เราก็เลยรีบมาหาเลย มุ่งหน้าตามหาไปเรื่อยๆ แต่ตอนแรกเราก็ยังหาไม่เจอ ก็เลยมุ่งหน้าตามหาต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงตรงนี้คือสับปะรดนั่นเอง แต่มันก็คงจะไม่มี ก็เลยมุดช่องอะไรสักอย่างนี่เข้าไป แต่มันก็ยังไม่เจอเหมือนเดิม แต่ถ้าเปิดพูดไปเหมือนกับพี่มิยูมาแล้วก็คงจะติด น่าจะติดลิขสิทธิ์ไหนเลย แต่ความจริงมันก็ไม่ติดหรอก แต่ก็ขอไม่พูดตามละกัน หรือว่ามุดท่อไปล่อเธออะไรอย่างนี้ แล้วก็มาอีกที แล้วก็ยังไม่เจอสักที ขึ้นไปบนต้นไม้เซอร์ไอแซคนิวตันก็ยังไม่เจอ ไปตรงนั้น ไปตรงนี้มา จนตอนนี้เรากลับมาแวะอยู่ที่เดิมแล้ว หาไปหามาเราก็ยังไม่เจอ แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นน้องบ๊อบบี้โง่หรืออะไร ทำไมไม่เปิดฮาคิสังเกตดู ทั้งที่ตัวเองนั้นเพิ่งทำมา ใช้ห้าล้านเบลีเลยนะเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มเลย แต่ในที่สุดน้องบ๊อบบี้นั้นก็เจอ พร้อมกับเปิดฮาคิสังเกตและมุ่งหน้าต่อยมันไปเลย แถมมันยังใช้ผลแมกมาตื่นอีกครั้งหนึ่ง นี่มันเป็นผลที่น่าเกลียดน่ากลัว ความจริงมันไม่ได้น่ากลัวหรอก เขาจะเรียกว่ายังไงดี มันน่ารำคาญนะ แล้วสักวันน้องบอบบี้ก็ต้องทำแน่นอน แล้วอยู่ดีๆ แล้วก็ไปเจอกับกัปตันเอลเฟน ไอ้นี่ มันเพิ่งมาเกิดอะไรตอนนี้ ซึ่งตอนนั้นน้องบอบบี้ก็คงจะไม่รู้ว่า ตัวเองลืมรับ quest เพราะถ้าเรารับ quest จะได้เงินมากกว่านี้ เพราะในการทำหมัด water กังฟูหรือหมัดคาราเต้ วี สอง นี่มันต้องใช้เงินเยอะอยู่นะเนี่ย ประมาณสามล้านเบลี แต่ด้วยความที่น้องบ๊อบบี้นั้นยังไม่รู้ตัว ก็เลยฆ่ามันไปเรื่อยๆ ตบมันไปตบกันมา มันทำ damage ให้เราร้ายแรงมากเลย จนตอนนี้มันไปอยู่ครึ่งหลอดแล้ว ไม่ใช่ของมันนะ ของน้องบ๊อบบี้นี่แหละ แล้วก็ตอบไปเลย ต่อยมันไปต่อยมันมา จะตายแล้ว แต่มันมี skill ที่สามารถยืดเหยียดยาวได้ และมันก็พยายามที่จะมาฆ่าเรา ไม่รู้จะฆ่าไปทำไม ฆ่าไปก็ได้แค่ค่าหัว ไม่ได้ใจเธอซะหน่อย เฉียบ โอเคช่างมันไปเถอะ มันเป็นคำพูดของพี่ปีหมาก็โดนหรอก โดนติดลิขสิทธิ์อ่ะ แล้วก็มาอีกที และเราก็ได้เปิด title unlock ใหม่ด้วย มันชื่อว่า Vanquish อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่านไม่ออก ช่างมันไปเถอะ แล้วก็กลับมาล้างแค้นกัปตันเอลเฟนต่อเลย พร้อมกับการเปิดฮาคิสังเกตและฮาคิเกราะ แล้วก็ลุมต่อยมันเลย แม้จะมีคนเดียวเราก็ยังพูดว่ารุมงั้นเหรอ แล้วก็ต่อยมันไปต่อยมันมา แล้วสุดท้าย เราจะได้กันไหมนะ เคียวของมันอะ แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรมันเลย นอกจากค่าหัว ต่อมามันอยู่เกาะไหนไม่รู้ ที่รู้ๆก็คือ น่าจะอยู่เกาะไฮดรา เพราะมันมีสามเกาะแล้ว ตอนนี้น่าจะอยู่เกาะไฮดรา แล้วก็เลยมาตามหาซะเลย ตามหาไปสักพักหนึ่ง เราก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะเราจะมาทั่วเกาะแล้วแต่เราก็ยังหามันไม่เจอ แล้วก็ความโง่ของน้องบอมบี้เหมือนเดิม อ๋อ มันไม่ใช่นี่หว่า มันอยู่เกาะพอด มันไม่ใช่เกาะพอดหรอก มันก็คือเกาะแรกของโลกสามนั่นเอง ซึ่งมันจะอยู่ข้างหลังก้อนหินนี่แหละก็ตรงนั้นแล้วก็มันมีอีกที่หนึ่ง และด้วยความฉลาดของน้องบอมบี้ที่เพิ่งมารู้ แล้วก็เปิดฮาคิสังเกต แล้วก็ฆ่ามันไปเลย ซึ่งไอตัวนี้มันใช้ผล dark ที่ตื่นไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังง่วงนอนอยู่ดี ไม่สามารถจัดการน้องบอมบี้ได้ แล้วก็มาอีกตัวเลย แต่ก็แวะฆ่าไอ้นี่ซะหน่อย อะไรนะ เฮนคอกเฮนคอกอะ เราก็รีบมุ่งหน้าที่จะไปฆ่ามันเลย แล้วสักพักมันก็ได้สมอลแล่ไปด้วยความเร็วคูณแสง ความจริงมันก็ไม่ใช่ความเร็วคูณแสงหรอก อันนี้มันคูณห้าเลยต่างหาก และเราก็ได้มุ่งหน้าไปต่อเลย ตามหาไปสักพัก แต่ก็ยังหาไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนกันนะ หาไปหามา อืม นี่อุตส่าห์เปิดฮาคิสังเกตแล้วนะเนี่ย ยังหาไม่เจออีกแล้วเนี่ย อันนี้มันก็ทั่วเกาะ และในที่สุดเราก็มาเจอมัน มันใช้ผลสายฟ้าตื่น และสักพักเราก็ฆ่ามันมาได้ แถมยังได้ผ้าคลุมสีเขียวด้วย มันก็บอกเหมือนเดิม เพิ่มเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็ต่อมา เขาบอกว่าเขาอยู่ที่เกาะต้นไม้ยักษ์ และก็เหมือนเดิม เซอร์ไอแซคนิวตัน สองร้อย ไอ คิว ไม่นะ เซอร์ไอแซคนิวตันเขาไม่ได้ สองร้อย ไอ คิว นี่หว่า เขาเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วง โอเค แล้วเราก็เลยรีบมุ่งหน้าไปเลย เพื่อที่จะไปหากล้วยแล้วก็ ไอ้พวก quest elite boss อะไรงี้ แล้วก็รีบบินไปเลย แต่เราชอบวาบเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่เรารู้ แล้วก็เลยหันมา แล้วก็มาอีกทางซะเลย และก็รีบมุ่งหน้าไปเลย แล้วก็กระโดดไปสักพัก เท่าที่คิดก็น่าจะอยู่ที่เดิม เพราะไม่น่ามีที่ใหม่แล้วมั้งเนี่ย เสร็จปุ๊บพอเรามา มันก็อยู่ที่เดิมเลย อืม ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่คราวนี้มันไม่มีกล้วยแล้วนะสิ แต่ก็ช่างมันไปเถอะ เฮ้ย ไม่มีได้ไง ยังมีอยู่นี่ไง สีมันออกขาวๆๆหน่อย แต่ที่จริงมันก็สีเหลือง แถมบอสตัวนี้มันยังใช้ผลความมืดตื่นด้วย ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย สักวันก็จะต้องได้ทำแน่นอน แล้วก็ตบมันไปตบมันมาตบมันไปตบมันมา มันก็ไม่ได้ drop อะไร แต่ก็ให้เลเวลหรือว่าเงินของเรา แต่เลเวลเราก็ไม่ up หรอก เพราะว่าตอนนี้ เรานั้น level max เป็นที่เรียบร้อย และคลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอบบี้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็เลยแอบแอบแอบเข้ามา เพื่อที่จะไปตามล่าหาดาบ enma พ่อจะไปฆ่ามอนก่อน ก็เลยใช้วิชาประมาณที่มีต่อยเข้าไป แต่ประตูมันก็ยังไม่เปิดเป็นไปได้ยังไงนะ ข้างในก็เห็นซอมบี้ด้วย ว้าว